ขอให้นักเรียนที่อยู่ตามอาคารเรียนหรือตามสถานที่ต่างๆ มาเข้าแถวหน้าเสาธงได้แล้วครับ ขอให้นักเรียนที่อยู่ตามอาคารเรียนหรือตามสถานที่ต่างๆ มาเข้าแถวหน้าเสาธงได้แล้วครับ
รวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทย เราเชียร์เพื่อชัยเพชรพิทยาคม พระสงฆ์ สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า ถวายชัยชัยโย
ไงดีวะใครจะไปบอกเนี่ย
ไม่ไม่ใช่เราแน่ไม่ใช่เราแน่
เฮ้ย
ไม่
นาย
นายเลยไม่เราไม่
ไม่ไอเจเลย
ไปไป
แก ครูพัชรีเรียกไปหาว่ะ
กันชนก ทำไมตอนเช้าเธอไม่มาเข้าแถว ครูเห็นเธอนั่งอยู่บนห้องนะ
ทำไมล่ะคะครู หนูก็สร้างชื่อเสียงให้โรงเรียนตั้งหลายครั้ง ไม่เห็นจำเป็นเลยที่ต้องไปเข้าแถว
มันไม่เกี่ยวกัน คนอื่นยังเข้าได้ ทำไมเธอเข้าไม่ได้
และการที่หนูไม่ไปเข้าแถว มันทำให้หนูสอบตกเหรอคะ
เอาละในเมื่อเธอคิดอย่างนี้ เธอโตแล้ว เธอน่าจะคิดได้ ว่าสิ่งไหนถูก สิ่งไหนผิด สมองระดับเธอนั้นน่ะ ครูฝากไปคิดกันแล้วกันว่า ควรจะทำยังไง
ขอจบ รายการเราเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ
ธงชาติและเพลงชาติไทย เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราช และความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
งานเยอะเหรอครับ เยอะมากน้องก็น้องไม่มีงานทำหรอมีครับ เยอะมากเลยผมไม่มีงานทำเลยกันแล้วผมบอกว่า
จะชี้ทำไมวะ
ขอให้นักเรียนที่อยู่ตามอาคารเรียนหรือตามสถานที่ต่างๆมาเข้าแถวหน้าเสาธงได้แล้วครับ ขอให้นักเรียนที่อยู่ตาม
ดูว่าเวียโซอะ
ขอให้นักเรียนที่อยู่ตามอาคารเรียนหรือตามสถานที่ต่างๆมาเข้าแถวหน้าเสาธงได้แล้วครับ ขอให้นักเรียนที่อยู่ตามอาคารเรียนหรือตามสถานที่ต่างๆมาเข้าแถวหน้าเสาธงได้แล้วครับ
นี่เล่นเกมเหรอปะเล่นเกมใช่ไหมวันอังคาร
ขอให้นักเรียนที่อยู่ตามอาคารเรียนหรือตามสถานที่ต่างๆมาเข้าแถวหน้าเสาธงได้แล้วครับ ขอให้นักเรียนที่อยู่ตามอาคารเรียนหรือตามสถานที่ต่างๆมาเข้าแถวหน้าเสาธงได้แล้วครับ